ในสังคมเราต้องช่วยเหลือกันในสถานการณ์ตอนนี้ผมต้องการที่จะช่วยเหลือคน3กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มแพทย์พยาบาลอสม.ประสบปัญหาขาดแคลนเตียงคนไข้โรงพยาบาลไม่พอเราไม่ต้องดูว่าเขาศาสนาอะไรเราไม่ต้องดูว่าเขามาจากไหนแต่เขามาอยู่ในพื้นที่เราเขาขาดแคลนเราต้องช่วย 2ช่วยเหลือพี่น้องเราที่ติดเชื้อไม่สามารถนอนรักษาที่โรงพยาบาลได้ต้องกลับไปรักษาที่บ้านความรู้สึกนั้นมันปวดร้าวมันเจ็บปวดคนที่ติดเชื้อและคนที่ไม่ติดเชื้อแน่นอนครับถ้ารักษาอยู่ที่บ้านส่วนใหญ่แล้วแพร่เชื้อให้กับคนในครอบครัวคนที่3เรากำลังช่วยเหลือคนที่ไม่ติดเชื้ออยู่คนที่ไม่ติดเชื้อต้องไม่อยู่ใกล้กับคนที่ติดเชื้อ เรามั่นใจว่าโรงเรียนจะไม่เป็นแหล่งแพร่เชื้อให้กับชุมชนประสบการณ์เรานะครับข้อมูลทางวิชาการยังไม่มีแหล่งรักษาพยาบาลไหนเป็นคลัสเตอร์นะครับแพร่เชื้อให้คนอื่นเพราะว่าจะอยู่การควบคุมดูแลของหมอของโรงพยาบาล 100% ชื่อว่าโรงพยาบาลสนามนี้หมายความว่าคนที่จะมาดูแลคือแพทย์คือพยาบาลคือสาธารณสุขคืออสม.ผู้มีฝีมือในการรักษาเรื่องนี้นะครับเรายกแค่สถานที่กระบวนการจัดการทั้งหมดในการฆ่าเชื้อกระบวนการทั้งหมดนั้นแม้แต่เรื่องขยะทุกอย่างครับจะถูกดำเนินโดยทีมแพทย์ตามระบบของโรงพยาบาล 100% แม้แต่ขยะจะมีบริษัทรับกำจัดขยะมารับแล้วก็ไปทำลายเฉพาะเลยนะครับอย่างที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลจะนะเนี่ยคนไข้ที่ติดเชื้ออยู่ชั้น 4 ชั้น 3 จะมีคนไข้ปกติคนไข้ธรรมดาไม่มีประวัติว่าคนไข้ชั้น 4 ของโรคโควิดเนี่ยแพร่เชื้อให้คนชั้น 3 ไม่มีครับและรอบๆโรงพยาบาลจะนะนั้นมีบ้านเช่ามีแฟลตมีชุมชนอยู่ก็ไม่ปรากฏว่าเชื้อของคนที่รักษาโรคโควิดนั้นไปแพร่เชื้อให้คนรอบข้างและเชื้อตัวนี้เป็นเชื้อที่อ่อนแอมากๆเขาต้องอาศัยร่างกายมนุษย์ในการที่จะมีชีวิตอยู่ถ้ามนุษย์ไม่วิ่งไปหามันเนี่ยมันไม่มีทางที่จะแพร่ให้คนอื่นได้แน่นอนเรามั่นใจว่าโรงเรียนศาสนบำรุงจะไม่เป็นแหล่งแพร่เชื้อไม่ว่าในขณะที่กำลังรักษาคนไข้หรือว่าหลังจากที่รักษาคนไข้ ไม่กังวลเลยครับคนที่ไม่รู้อาจจะกังวลหลังจากใช้อาคารสถานที่แล้วนะครับอย่างที่เรารู้อยู่ว่าเชื้อโควิดเนี่ยจะอยู่ได้เมื่อเขาไปสู่มนุษย์ต่อมนุษย์ถ้ามนุษย์ไม่ไปเอาเชื้อเขาเนี่ยเขาอยู่บนพื้นเขาจะมีอายุไขมีชีวิตสั้นมากเพราะฉะนั้นหลังจากที่ว่าคนที่เข้ามาในศาสนบำรุงเนี่ยออกไปหมดทางทีมแพทย์ใช้มาตรฐาน 100% นะครับในการกำจัดเชื้อแล้วก็จะทิ้งห่างก่อนเปิดโรงเรียนสักระยะหนึ่งจนมั่นใจจริงๆมั่นใจ 1,000,000% ว่าไม่มีเชื้อนะครับทางโรงพยาบาลจะใช้มาตรฐานสากลในการกำจัดเชื้ออย่างสมบูรณ์แบบนะครับอย่าลืมว่าโรงเรียนนี้มีครอบครัวของผู้บริหารอยู่มีลูกๆของผู้บริหารอยู่ถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่ทำครับ ถ้าใช้โรงเรียนศาสนบำรุงแล้วจะสามารถเปิดโรงเรียนสอนปกติเหมือนกับโรงเรียนอื่นไหมขอยืนยันอย่างนี้นะครับว่าสงขลาเราเนี่ยอาการหนักมากแน่นอนเราจะไม่มีโอกาสเปิดเรียนปกติแน่นอนถ้าเราไม่ร่วมกันแก้ปัญหาใน 2-3 เดือนนี้ถ้าจำนวนผู้ติดเชื้อยังไม่ลดทุกโรงเรียนไม่สามารถเปิดได้ครับไม่ใช่เฉพาะศาสนบำรุง 2 ก็คือว่าเราทำข้อตกลงว่าโรงเรียนศาสนบำรุงต้องเปิดพร้อมกับคนคนอื่นทั่วประเทศทั่วจังหวัดสงขลาการเปิดโรงเรียนศาสนบำรุงเป็นโรงพยาบาลสนามนี่คือกุศลอย่างหนึ่งคือการทำดีในช่วงวิกฤตอย่างหนึ่งนะครับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่าค็อยรุนนาสอันฟะอุฮุมลินนาสมนุษย์ที่ดีเลิศคือมนุษย์ที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันสร้างประโยชน์ให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันวันนี้ขอเชิญชวนในการร่วมทำความดีในครั้งนี้นะครับผมอยากเชิญชวนให้สังคมลดแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลเชิญชวนพวกเรามาร่วมทำความดีร่วมกันนะครับไม่ว่าสถานการณ์ปกติหรือว่าวิกฤตเราต้องช่วยเหลือกันดังนั้นขอเชิญชวนนะครับมาร่วมกันทำดีกับศาสนบำรุงศิษย์เก่าผู้ปกครองนักเรียนทุกคนนะครับเราสามารถอาศัยการตัดสินใจของศาสนบำรุงในครั้งนี้เราอาศัยพลอยเอาบุญได้นะครับถ้าสังคมเราไม่ออกมาช่วยเนี่ยเราแย่แน่มาร่วมทำความดีกับศาสนบำรุงในครั้งนี้นะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บปลอดภัยจากโควิดและร่วมกันดุอาขอให้โรคโควิดหายจากบ้านเราประเทศเราโดยเร็วขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดอามีนยาร็อบบัลอาลามีน
I can't wait to.